เอา ไอ้3-2ไอ้
0-1
3-2
1-0. 2-0
ฮัลโหล ยังเขายังไม่โอนมา
0-2
เขายังไม่ได้โอนครับ
5-3 5-3 5-3 ให้เรา300
2-0
53ลอง600ป๋า ผมลองนะ
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแอดมินอยู่ที่สนามสัมภวุฒิบางนานะครับในเหลี่ยม 3-2 นะครับฝั่งน้องกาฟิลกับน้องมินนะครับจากค่าย PD 42นะครับ เจอกับฝั่ง ทางศรีนครินทร์กับพัฒนาการรวมกันนะครับ เจ้าหนึ่งแล้วก็สุชาติแล้วก็เจ้าหนุ่ยนะครับในเหลี่ยม 3-2 แลกข้ามหัวแปรระหว่างเจ้าหนุ่ยกับน้องมินนะครับ
2-0
ตอนนี้ฝั่ง3คนนำอยู่ที่ 2-0
ไอ้มิน ไอ้มินไอ้ดิว กับหนุ่ย อย่าลืมโอนเงินนะครับโอนเงินให้เขานะครับ
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สุชาติเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าหนุ่ยเอามงเข้ามาเอาโดนเกี่ยวเอาแล้วอยู่ที่เจ้ามินเอามงเข้าไปเอาโดนเข่าเอาแล้วสุชาติยกเข้ามาใหม่เจ้าหนุ่ยหยอดโอ้ยหยอดไม่ข้าม เอาเลยครับฝั่งค่ายพีดีไล่มาตี ตามมาที่1-2นะครับห่างกันแต้มเดียวนะครับ โอ้น้องอายุเพิ่ง14 ขวบเองนะครับ น้องกาฟิลใส่เสื้อเบอร์9นะครับ น้องตัวนิดเดียวนะครับอายุเพิ่ง14 15นะครับ
1-2
1-2นะครับกาฟิลเสิร์ฟไปเอาสุชาติเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาเจ้าหนุ่ยเอามวงมาโดนโอ้ย เอานะครับ ทางคุณพ่อนะครับใส่เสื้อเบอร์10นะครับน้องกาฟิลใส่เสื้อเบอร์9นะครับคุณพ่อนะครับเป็น กำกับอยู่ข้างหลังนะครับเป็น ช่วยสอนน้องอยู่นะครับ ใครที่อยู่ทั้งบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมาด้วยชุดสีแดงนะครับสีแดงแรงฤทธิ์นะครับค่าย PD 42
2-1
เอาเมียเจ้าได้เล่น200
เอาโอ้ยนะครับลูกทัดเน็ตลง
ไอฟิวรอรับด้วย
เอาละครับ
200เอาล็อกเอาใหม่
แต้มนำอยู่ที่ 3-1 แล้วนะครับ
แค่2 แต้ม
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง กาฟิวยกเข้าไปอยู่ที่เจ้ามินมองเข้าไปเรียบร้อย บกินเดอร์เบียร์
พี่ 3-1พี่ก็ชนะมาแล้วเมื่อกี้นี่เห็นไหม
1-3
1-3นะครับกาฟิวเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ง่ายเลยมั้ง
ทักทายสอบุษบาขนส่งด้วยนะครับแอดมินอยู่ที่สนามสัมพุทธบางนานะครับ
3-1
3-1นะครับเอาน้องมินเปิด กาฟิวยกเข้าไปน้องมินปักเข้าให้โดนหัวเจ้าหนุ่ยออกข้างหลังเอาแล้วครับ แล้วก็แลกข้ามหัวแปรนะครับ
1-3
1-3เอากาฟิวเสิร์ฟไปเจ้าหนุ่ยเปิดหัว สุชาติยกขึ้นมาเจ้าหนุ่ยมองเข้ามาโอ้โห
ยกดีจูครับวันนี้มา
ไอ้เป้มึงเล่นฝั่งไหน
3-1
3-1นะครับเอาเปิด กาฟิวยกเอาเจ้ามินมงเข้าไปโอ้ยบงใส่เน็ต
ได้แต้มครับ
เอาละครับฝั่ง3คนหนีไปเป็น4-1แล้วครับ
4-1
4-1นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไป น้องมินมงเข้าไปเอาเจ้าหนึ่งเปิดได้อยู่เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าหนุ่ยเอายกล้นกาฟิวยกเข้าไปน้องมินว่าไงเอามงไปหาเรียบร้อย
1-4
1-4นะครับกาฟิวเสิร์ฟไปสุชาติเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าหนุ่ยเอามงมาโอ้โห
4-1
เอายกเข้าไป เอามงเอาโดนเกี่ยวเอายกเอาอยู่ที่เจ้าหนุ่ยมงมาโอ้ยเรียบร้อย ไปครับหนีไปเป็น 5-1 แล้วครับ
5-1 1-5
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเอาเจ้าหนุ่ยมงเข้ามาเรียบร้อย ทักทายทั้ง23ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามสัมภวุฒิบางนานะครับ น้องหันหลังมาใส่เสื้อสีแดงเบอร์9นะครับเป็นน้องกาฟิลจาก PD 42นะครับกับน้องมินนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าหนึ่งแล้วก็สุชาติแล้วก็เจ้าหนุ่ยนะครับ
5-1
เจ้าหนุ่ยแลกข้ามหัวกับน้องมินนะครับเอาเปิด กาฟิลยกขึ้นไปน้องมินมงเข้าไปเอาเจ้าหนุ่ยยังได้อยู่
1-5
หนุ่ยเปิด สุชาติยกขึ้นมาเจ้าหนุ่ยมงเข้ามาเรียบร้อย
ตำนานเล่นผิดฟอร์มครับวันนี้ครับ
ยังมีคู่ในรายการอีกหลายคู่นะครับที่รอเตะนะครับ
5-1
5-1 นะครับ เอาเสิร์ฟเอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
1-5
1-5เอาเปิด สุชาติยกขึ้นมาเจ้าหนุ่ยมงเข้ามาเอา โอ้ยนะครับ
5-1
5-1นะครับเอาเสิร์ฟมา เอาเปิดหัว เอายกเข้าไป ปักเข้าให้เรียบร้อย
1-5 5-1
เอายกเข้าไปเอามองเข้าไปเรียบร้อย
1-5
เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าหน่วยเอามองมาโอ้โห
5-1
5-1นะครับ เอาเปิดหัวเอายกเข้าไปเอามินมองเข้าไปเรียบร้อย
1-5
ไม่เป็นไรเรายกล็อกเลยนะล็อกเลย
5-1
โอ๊ย
1-5
เอายกขึ้นมาเอาเจ้าเอายกหลวนโอ้ยน้องมินก็เปิดแตกอีกโอ้โห
5-1
เอาเปิด เอายกขึ้นไปเจ้ามินมงเข้าไปโดนหัวเจ้าหนึ่งโอ้โห
1-5
เอาเปิด เอายก เอายกล้นน้องมินเปิดหนึ่งกาฟิวยกขึ้นไปน้องมินปักเข้าให้เรียบร้อยเอาละครับไล่มาเป็น2-5นะครับ
2 เท่า
2-5นะครับ เอาเปิดหัวสุชาติยกขึ้นมาเจ้าหนุ่ยมงเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะก็ ฟังพ่อ
5-2
เอาเปิดหัว เอายก เอามงเข้าไปสุชาติยังได้อยู่หนึ่งยกเข้ามาเอาเจ้าหนุ่ยแปะมาเอากาฟิวเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่น้องมินมงไปก่อนสุชาติเปิด เอายกเอาเจ้าหนุ่ยปักเข้าให้เรียบร้อย
เปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนฝั่งนะครับนักกีฬาเปลี่ยนฝั่งนะครับ ครับได้เปลี่ยนฝั่ง
ไม่ต้องดู
6-2
เจ๊ไม่ได้เจ๊ยังมาพูด ใจเย็นใจเย็น ผมมาเยอะนะผมมาเยอะนะ ผมมาเยอะนะ เจ๊นางอุ้มขึ้นเลย เจ๊อุ้มขึ้น เจ๊นางจะอุ้มขึ้น
7-2 2-7
เอาสุชาติยกขึ้นมาเจ้าหนุ่ยเอ้ยเรียบร้อย แต้มอยู่ที่7-2นะครับ
7-2
เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปอยู่ที่น้องมินมงเข้าไปแล้วหนึ่งเรียบร้อย
เข้าไปที่ห่วงจุ้ยเรียกที่ห่วงจุ้ย10 ลองแล้ว10 ลองแล้ว
2-7
ทักทายคุณลุงปุยที่แปลว่าตลอดไปด้วยครับ คู่เอกนะครับ น้องเจ๊ดัง เจ้าปอนกับพี่สมไม่เตะไหม ปอนกับสมไม่เตะไหม
เขาไม่มาวันนี้
คู่เอกก็เป็นยกให้พี่สมกับเจ้าปอนนะครับแต่คู่ต่อสู้ไม่มานะครับยกเลิกไปนะครับ
7-2
คู่เอกวันนี้ยกเลิกนะครับสมปอนนะครับคู่ต่อสู้ไม่มานะครับ
เยี่ยมมากนี่
<laughs>
2-7
เปิดหนึ่ง สุชาติยกขึ้นมา เอาเจ้าหนุ่ยมงเข้ามาเรียบร้อย ไปบุญรอดป่ะ
7-2
7-2นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่น้องมินมงเข้าไปเอายังโดนเกี่ยวหลังเท้าเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าหนุ่ยปักเข้าให้เรียบร้อย
ว่าแล้วอีกอาทิตย์นึงจะมึงออกมึงเฝ้าออกเฮ็ด
8-2
เอาเปิด น้องฟิวยกขึ้นมาน้องมินมงเข้าไปเอาโดนหัวเจ้าหนุ่ยสุชาติยกขึ้นมาเอาเจ้าหนุ่ยมงเรียบร้อย
9-2
เอายกขึ้นไปน้องมินมงเอา
2-9
นนท์มิน ดี
เสียแล้วครับเสียแล้ว
สวนได้นะระวัง
9-2
9-2นะครับเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปน้องมินว่าไงมงเข้าไปเรียบร้อย
ไปฟิวไม่ได้ไกลนะ
แต้มห่างกันอยู่7แต้มนะครับแต่ก็เตะเกม12นะครับ
2-9
2-9เอาเจ้าหนุ่ยเปิด เอาสุชาติยกขึ้นมาเอาเจ้าหนุ่ยมงมาเอากาฟิวเปิดหนึ่งยกสองน้องมินมงเข้าไปเรียบร้อยเอาแล้วครับได้มาอีก1แต้มเป็น3-9
3-9
3-9เอาหนุ่ยเปิด สุชาติยกขึ้นมาเจ้าหนุ่ยมงเข้ามาเรียบร้อย
ไอ้นี่ยิ้มนี่หว่าไอ้นี่หลอก หน้าตาเดินยิ้ม
9-3
9-3นะครับ เอาเสิร์ฟมากับฟิวเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไป มินมงเข้าไปเอา
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ถูกเที่ยวนิดเดียว
เราไปละตายอยู่เก้าเลย
3-9
3-9
เสือมาจะใส่เสือใส่นี่ ไปซ้อนให้เสือใส่นี่
9-3
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปอยู่ที่เรามินมงเข้าไปเรียบร้อย เขานี่มาขวงเขานี่มาขวงนี่แหละมันยังเสือใส่ เจ้าบ่ไปกองร่วม
3-9
3-9นะครับ เอาเจ้าหนุ่ยเปิดสุชาติยกขึ้นมาเอาเจ้าหนุ่ยมงมาเอา โอ้โห
9-3
9-3นะครับ เอาเปิดโอ้ยเปิดเข้าป่าเข้าดงไปแล้วครับข้างหลังสนาม
ต่อรถ3-2กับเป็นชิ้นเรื่องเลย
13
13เอามาที่เดิมเอาแล้วครับยังยกได้อยู่
ยังเหลืออยู่ไหม
เอามวงมาข้างหลังสุชาติเปิด
มองเส้นนี้จะมาพากันก็ได้พวกมึงเส้นนี้จะเพีย
3-10
3-10เจ้าหนุ่ยเปิด สุชาติยกเข้ามาเจ้าหนุ่ยมงเข้ามาเรียบร้อย
19เลย นี่ยกดีหมดเลย
10-3
เยี่ยมยกล้น2ลูกหนึ่งเสมอมัน
เอาเปิด เอายกเข้าไป เอามงยอดเจ้าหนึ่งยังเปิดหลังเท้า
3-10
นี่เสือใส่บางนี่ประกาศไม่เกี่ยวเลย
10-3
13นะครับเอาเปิดหัว เอายกเข้าไปน้องหมินมงเข้าไปหาเจ้าหนึ่งมงออก ไปแล้วครับฝั่ง3คนขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วครับ11-3
แต้มเดียวครับ 11-3
แต้มเดียวเกมนะครับ11-3เอาเปิด เอายก
31 ออกครับ
หน่วยสุชาติ
11-3
11-3นะครับ เอาเปิด เอายก เอาหมวงเข้าไปเอาเจ้าหนึ่งเกี่ยวหลังเท้า เอาเกี่ยวแล้วไม่ยกครับ แล้วก็เกม12นะครับแต้มล็อกนะครับ เสิร์ฟดีก็มีโอกาสเปลี่ยนแต้มไล่ตีเสมอได้เหมือนกันโอกาสแซงก็ยังมีนะครับอยู่ที่ฝั่ง รับนะครับ เอายกล้นมาได้มาอีกหนึ่งแต้มหรือไม่เอามงเข้าไปเรียบร้อยเอาครับได้มาเป็น4-11
เงินเจ้านี่ละเงินเจ้าเลยไม่ใช่สู่ชีวิต
41
4-7นะครับเอาเจ้าหนุ่ยเปิดหัวเอาสุชาติยกขึ้นมาเอาเจ้าหนุ่ยมงเข้าไปโอ้ยเสียดายแทนนะครับน้องมินเปิดแตก อ่ะฝั่งค่ายพีดีต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ
11-4
11-4เอาเปิดหัว กาฟิวยกขึ้นไปน้องมินมงยอดเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
41
4-10เอาเสิร์ฟทัดเน็ตไปเอาเจ้าหนึ่งยกเข้าไปยกไม่ดีเจ้าหนุ่ยยังมงแก้ไขได้เอาอยู่ที่กาฟิวยกให้น้องมินน้องมินปักเข้าให้เรียบร้อย เอาครับไล่มาเป็น51แล้วครับ เอาครับไล่มาทีละแต้มละแต้มนะครับโอกาสทันก็มีนะครับ แต่ก็เตะเกม12นะครับ11ไม่เกมก็มีเยอะแยะ51เอาหนึ่งเปิด สุชาติยกขึ้นมาเอายกล้นมาแล้วอยู่ที่น้องมินปักเข้าให้เรียบร้อยเอาแล้ว เอาแล้วครับไล่มาได้มา3แต้มแล้วครับ เป็น6-11แล้วครับ
6-11
เอาโมงมาโอ้โห เอาครับฝั่งปีค่ายพีดีต้องล็อกร้อยนะครับ11-6เกมไม่เกม
ชัดเจนนี่อยู่ได้ไงอ่ะ
เอาเปิดหัว เอายกเข้าไปน้องมินมงเข้าไปหาเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งเปิดได้เอาสุชาติยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าหนุ่ยเอามงมาโอ้โหเรียบร้อย จบเกมนะครับ ฝั่ง3คนเอาชนะไปนะครับ12-6นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามการไลฟ์สดของเพจตะกร้อไฮไลท์มันนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ